มาแล้วจ้า กับมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกเจ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด และที่สำคัญต้องมีใบกำกับภาษี และใบรับอิเล็กทรอนิกส์จากระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt และ e-Tax Invoice by Time Stamp ของกรมสรรพากรเท่านั้นนะ มาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการจัดอบรมสัมมนาภายในประเทศสำหรับนิติบุคคล สิทธิประโยชน์ทางภาษีดังนี้ หากรายจ่ายได้สองเท่าสำหรับการอบรมสัมมนาที่จัดในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง หากรายจ่ายได้ หนึ่งจุดห้า เท่า นอกเหนือจากเมืองรอง หรือไม่สามารถแยกได้ว่าเกิดขึ้นในที่ใด ค่าใช้จ่ายที่เข้าร่วมมาตรการ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการอบรมสัมมนาภายในประเทศที่จัดให้แก่ลูกจ้าง ได้แก่ ค่าห้องสัมมนา ค่าห้องพัก ค่าขนส่ง และก็รายจ่ายอื่นๆ สอง ค่าบริการของผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวเพื่อการอบรมสัมมนา ต่อมาเป็นมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศสำหรับบุคคลธรรมดา สิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับการท่องเที่ยวเมืองรอง สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จ่ายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยว ค่าที่พักในโรงแรม ค่าที่พักโฮมสเตย์ไทย ค่าที่พักในสถานที่พักที่ไม่ใช่โรงแรม และสุดท้ายขอย้ำกันอีกครั้งว่าต้องมีใบกำกับภาษีและใบรับอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะหรือหากมีข้อสงสัยต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ติดต่อได้ตามนี้เลย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย